พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องขอ
ค่ะ
Happy Birthday ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอให้มีความสุขมากๆเฮงๆปังๆ
ค่ะขอให้งานเข้ามาเยอะๆเลยเนาะสำหรับอายุในปีนี้ก็คือครบ 24 ปีบริบูรณ์แล้วสำหรับเพื่อนฟินแลนด์นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่มีกระแสออกมาเป็นวันเกิดนะ วันนี้เป็นการจัดงานวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อ่า
ทางแพรวพราวแสงทองแล้วก็ทางพี่นิลุยชาแนลก็ไม่วายที่จะออกมาแสดงความยินดี ในงานแล้วก็แสดงแบบ Happy Birthday ง่ายๆซาออกมาอวยพรวันเกิด
อืม
ซึ่งกับบ่ไหวนะคะ พี่น้องเหมือนกับบอกว่า อย่าดราม่านะ FC
อืมก็คือให้เข้าใจในเรื่องราวนี้
สำหรับ ให้เข้าใจในเรื่องราวนี้ เพราะว่าทางมือเซาวิวันฟินแลนด์นะคะก็ได้ออกมาโพส
ค่ะ
Happy Birthday ตัวเองก่อนอันดับแรกเลยก่อนที่คนอื่นจะ
อืม
Happy Birthday ตัวเองก็ต้อง happy ตนเองก่อน
ค่ะ อืม Happy Birthday to me นั่นแหละเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
24 ขวบแล้วนะบิ๊กถึงแม้นายจะผ่านเรื่องราวหนักหนาแค่ไหน ฉันเชื่อว่านายจะผ่านทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดี สุขสันต์วันเกิดนะบิ๊ก เธออาจจะไม่ใช่คนที่ perfect ที่สุด แต่เธอคือคนที่เต็มที่กับทุกๆสิ่ง
ค่ะ
ใจเธอให้ทุกอย่างเต็มร้อย ขอบคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิด ขอบคุณย่าจันผู้เลี้ยงดูมา ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ให้การติดตามและผลักดันให้มีทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้มากมาย และแม้ว่าวันเกิดปีนี้จะไม่ได้เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา เป็นวันเกิดที่เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายชีวิต เปลี่ยนแปลงชีวิต แต่มันทำให้เราโตขึ้นอีกหนึ่งก้าว Happy Birthday to me ค่ะสำหรับโพสต์นี้นะคะ
อืม
เป็นโอ้ยางรอเลยพี่น้อง เป็นชุดสีชมพูนี้
อืม
แล้วมาที่นี่พี่น้องคนกะให้กระแสดีมากๆสำหรับคุณแม่แพรวพราวออกมา
ค่ะ
Happy Birthday อดีตสามีนั่นก็คือพี่บิ๊กนั่นแหละค่ะทุกคนผู้บ้านฟินแลนด์
อืม
คนก็แห่คอมเมนต์บอกว่าอยากให้กลับมาเหมือนเดิมจังทำไม่ปีนี้มันไม่เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา
ใช อืม กลับมาได้ไหมประมาณนี้เนาะ
สำหรับคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะก็ได้ออกมาสุขสันต์วันเกิดนะ
ค่ะ
พ่อบิ๊กมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ยังคงอยากเห็นพ่อประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เป็นกำลังใจให้ในทุกเรื่องราวนะ อย่าทำงานจนลืมว่าความสุขอยู่ที่ไหน
อืม
ดูแลสุขภาพนะ น้องนาริตะโตเกียวรักพ่อนะคะ
โอ้โห
พี่น้อง
ซึ้งมากซึ้ง
ซึ้งมากๆ
ซึ้งคำนี้ที่ว่าแบบว่าอย่าลืมอย่าเออ
อย่าลืมว่าความสุขอยู่ที่ไหนไม่ว่าเฮ็ดงานหนักปานใดก็อย่าลืมว่า
แม น
สุดท้ายความสุขก็อยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะพี่น้องอยู่ที่ลูกทั้งสองคน
ค่ะ อาแล้วบางคนแฟนคลับแต่ละคนนะก็แบบทั้งอ่านทั้งน้ำตาไหลนะที่ได้อ่านคอม่
ใช
ยังไงล่ะการแสดงความคิดเห็นมาโพสต์น่ะของแม่แพรวเนาะแบบโอ๊ย
แม่นมันเฮ็ดให้รู้เลยว่าสองคนนี้จบกันด้วยดี สิ่งที่เป็นกำลังเป็นดราม่าตอนนี้ก็คือจากคนรอบข้างทั้งนั้นนั่นก็คือ
อืม ค่ะ
FC ที่ไม่ค่อยเข้าใจ
อืมยังไม่เข้าใจในเรื่องราวนี้แต่ว่าทั้งสองก็คือ
ในหลายๆเรื่อง
ทางพ่อและแม่เนาะก็คือเข้าใจแล้ว
ค่ะ
แล้วก็โพสต์ที่3นะคะจาก ยุ้ยผู้จัดการก็คือเป็นผู้จัดการของพี่แพรวพราวนั่นเอง ออกมา Happy Birthday นะคะพี่ฟินแลนด์บอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะเจ้ขอให้มีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีนี้มีอะไรก็ปีนี้มีอะไรเปลี่ยนไปหลายอย่างมากเลยแต่อยากให้จดจำในสิ่งที่ดีนะคะที่มีให้กันก็พอเนาะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่มีกันตลอดมายังรักเหมือนเดิมนะคะปลอ FC อย่าดราม่านะคะที่เรียกว่าเจ๊เพราะคำนี้มันเป็นคำที่เรียกกันแบบคนที่สนิทกันมาโดนนะ
อ่า
พี่น้องคะพร้อมกับรูปนี้เลย
เนี่ยค่ะเป็นรูป
เป็นแบบหลายความหมายหลายโมเมนต์เนาะเนี่ยค่ะเป็นรูปที่ถ่ายด้วยกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับผู้จัดการ
ค่ะ สำหรับผู้จัดการวันเกิดปีนี้ของบ้านฟินแลนด์นะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างคือเพิ่นว่าแหละค่ะแต่ก็คำว่าครอบครัวก็ยังคงเดิมนะคะวอน
ค่ะ
FC อย่าดราม่าหรือว่าในเรื่องต่างๆนานาให้เข้าใจในจุดนี้เพราะว่าในหมู่บ้านก็ได้มีการไปรับน้องโตเกียวมาร่วมงานวันเกิดในมื้อนี้
ค่ะ
ช่วงเช้าก็ได้มีการทำบุญเปิดออฟฟิศสำนักงานแล้วก็ทำบุญหลายๆอย่างช่วงเย็นก็เป็นการจัดเลี้ยงธีมสีแดงค่ะผู้ใดมีโอกาสไปร่วมงานก็พากันไปเนาะ
ค่ะ แล้วก็บุคคลที่สำคัญก็มาอีกคนหนึ่งก็คือน้องเพลงนั่นเองพี่น้องคะน้องเพลงก็อาจจะไม่ได้โพสต์เนาะแต่ก็มาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของรูปของเพชรฟินแลนด์นั่นแหละบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
Happy Birthday นะคะพ่อบิ๊กสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเนี่ยค่ะพี่น้องคะเป็นมาอวยพรวันเกิดเนาะก็คือแบบเป็นพ่อคนที่สองก็ว่าได้แหละสำหรับในการที่น้องเพลงเนาะเข้ามาวงการมาหลอกมาล่ำเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็คือบ่เคยลืมคือกันสำหรับบุญคุณพ่อบิ๊กนะคะเพราะว่าพ่อบิ๊กก็เป็นคนที่ให้
ค่ะ
น้องเพลงแบบเกิดคือกัน จั่งใดก็เป็นการอวยพรงานวันเกิดที่ รู้สึกว่าเยื่อใยความเป็นเพื่อนร่วมงานสำหรับพี่นิลุยกับเพื่อนไปแล้วเนาะเยื่อใยความเป็นพ่อเป็นแม่นั่นก็คือสำหรับคุณแม่แพรวพราวกับทางเพื่อนฟินแลนด์เอง
ค่ะ
ก็ถือว่ายังคือเก่า บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงในความหมายก็คือว่ายังเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกอยู่ถึงสถานะสิเปลี่ยนแปลงไปแต่
ค่ะ ความสัมพันธ์ความอย่างนี้แหละ
ความสัมพันธ์ความรักที่มีต่อลูกก็ยังมีให้กันแล้ว ก็มีกระแสออกมาในช่วงที่ว่านาริตะป่วยนั่นแหละเพื่อนฟินแลนด์ก็เสียใจถึงขั้นแบบร้องไห้ร่ำไห้ก็คือแบบ ลูกสาวบ่ได้ไปนำกับมีแพทย์ว่าสิพาจัดทริปเที่ยวต่างประเทศสำหรับน้องนาริตะและกับโตเกียวได้ไปในมื้อนี้คุณแม่แพ้วกะหมู่บ้านก็เห็นกระแสอีกกระแสหนึ่งที่ว่า คุณแม่แพรวพราวออกมาโพสต์แชทนั่นแหละคนก็ให้การตอบรับอย่างดีบอกว่า เป็นโมเมนต์ที่ ไม่ได้เห็นแบบไม่คิดว่าจะกลับมาเห็นอีก
ค่ะ
เป็นแชทที่ว่าคุยกันนะคะพี่น้องเพื่อนฟินแลนด์ไปหั
น้องโตเกียว
บโตเกียวแล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณแม่แพรวพราวเบิ่งว่าคุณแม่แพรวพราวทักไปว่าลูกอะงอแงหรือเปล่าในแชทนะคะนี่ค่ะพี่น้องเป็นแชท นี่นะคะคนแคปมาโมเมนต์นี้กับตาหักคือกัน
แมนเหมือนกับว่าทั้งสองเนาะยังแบบ ยังแบบมี
ยังคงความเป็นพ่อเป็นแม่อยู่
เออ ยังสถานะที่ดีต่อกันอยู่รู้สึกว่าอ่านแล้วแบบเออดีดี
ใช่โตเกียวจะร้อง โตเกียวร้องไห้ไหมจะพาเดินทางตอนไหนประมาณเนี้ย
ค่ะ
เพื่อนฟินแลนด์ก็ถ่ายรูปมาร้องไม่ร้องเลยเก่งมากๆเลยจ้าเก่งมากครับเดินทางปลอดภัย
อืม
และแคปชั่นที่ทำให้ทุกคนแบบซึ้งมากๆคุณแม่แพรพราวบอกว่าเดินทางปลอดภัยนะครับลูกถึงสถานะจะเปลี่ยนไปแล้วแต่คำว่าพ่อและแม่ยังคงอยู่ ในชั่วชีวิต
อืม
วันนี้นาริตะแอบนอยนิดนึงตั้งใจว่าพ่อจะมารับถ้าหายดีแล้วค่อยหาเวลามารับลูกไปเที่ยวนะคะเห็นไหมคะทุกคนก็คือ
อืม
เป็นโมเมนต์ที่น่ารัก มากๆสำหรับเพื่อนฟินแลนด์แล้วก็คุณแม่แพรวพราว
ค่ะ แล้วแฟนคลับให้การตอบรับดีเนาะในเรื่องราวที่แบบเนี่ยอัดคุณแม่พูดถึงคุณพ่อแล้วแฟนคลับแต่ละคนแบบชอบเนาะเพิ่นก็ยังแบบยังรักทั้งสองอยู่เนี่ยแหละ
แฟนคลับที่ยังหายังอยากให้กลับมาก็มีแต่เขาก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงและก็เดินหน้าต่อไปนะคะว่า
อืม ค่ะ อืม
มันเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องยอมรับแล้วก็บ่มีการไปว่าไปแสะผู้ใด
ค่ะ
เพิ่นก็ทำหน้าที่ของเพิ่นได้ดีทั้งสองคนเขาก็บ่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวลึกๆว่ามันคืออีหยังแต่ณปัจจุบันเราเห็นในโลกโซเชียลออนไลน์ที่เพิ่น โซเชียลออนไลน์ที่เพิ่นโพสต์ก็ถือว่าเป็นการอนุญาตจากใจเพิ่นแล้วว่าให้เราได้รับรู้
อืม ค่ะ อืม
เราได้รับรู้ในเรื่องของเพิ่นที่เพิ่นอนุญาตแล้วนั่นแหละเราก็สามารถเอามาเว้าเอามาวิเคราะห์พิจารณาได้
อืม ค่ะ
พี่น้องมันก็
นี่แหละวันนี้เนาะก็มีเรื่องราวที่แสดงความยินดีกับบอสบิ๊กแล้วก็พร้อมกับที่มี ลูกชายได้ไปร่วมงานเนาะ
ไปร่วมงาน
ค่ะก็ขอให้วันนี้เป็นแบบเป็นวันที่ดีก็แล้วกันใน
เป็นวันเกิดที่ดี
การจัดงานเนาะขอให้แบบราบรื่นไปโดยดีเนาะแล้วก็ขอให้มีคนรักคนแพงแล้วก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆเลยสำหรับโตเกียวมิวสิกค่ะแล้วก็สำหรับของแม่แพรวก็เป็นแสงทองเนาะ แพรวพราวแสงทองค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทั้งสองฝ่ายนั่นแหละก็
อืม
Happy Birthday อีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันสำหรับเพื่อนฟินแลนด์ขอให้เฮงๆปังๆคือบ้านนั่นแหละค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็อย่างนี้ข่าวว่าแขกมาร่วมงานระดับแบบโอ้โหเศรษฐี500 ล้านพันล้านจังได๋ก็ขอให้ปังๆคือเพิ่นเด้อ
ค่ะ อืม ค่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ